สวัสดีครับ สวัสดี ลูกค้าที่รับชมคลิปนี้ทุกท่านครับมื้อนี้ผมมารีวิวตู้เสียงกลางครับเป็นตู้ horn load 1x1 ครับมีชื่อรุ่นว่า Magic One นะครับ Magic 1ครับผมเป็นตู้เสียงกลาง ดอกเดียวแล้วก็แหลมดอกเดียวครับนี่ครับด้านหน้าจะเป็น ตะแกรงปั๊มครับตะแกรงปั๊มติดฟิลเตอร์ผ้าครับส่วนด้านในที่ลูกค้าเลยเห็นนี่ก็คือเป็นสลักครับ สลักเขาแพ็คไว้ในตู้ มันก็เลยมอง นะครับ ขอบเหล็กรอบครับขอบเหล็กโดยรอบนะครับทำสีระเบิดครับตัวนี้ใส่ดอกด้านหลังนะครับ ใส่ดอกด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็น คอนจอไว้สองหูกันแหละครับโลโก้น็อตซาวด์ครับด้านหลังนะครับ ตัวนี้ตู้เปล่าอยู่ที่ใบละ 2,500 บาทราคานี้ไม่รวมส่งนะครับ ราคานี้ไม่รวมส่งใบละ 2,500 บาทนะครับ เป็นราคามารับเองที่โรงงานครับ ในส่วนของด้านในครับเดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่งครับด้านในครับ นี่ครับด้านในครับด้านในของตู้ครับ ในของตู้ก็จะเป็นปากโหลดล้อไฟเบอร์ครับ1x1 มี พัดลมครับ ตัวนี้พัดลมนะพี่น้องตัวนี้พัดลมตัวนี้เป็นปากแหลมครับ ปากเสียงแหลมเขาจะแถมให้ครับแถมให้ทุกใบนะครับแถมให้ทุกใบครับ สำหรับลูกค้าที่จะใช้แหลมเป็นแบบ unit 750ก็ถอดออกมาสิครับ นะครับ ถอดออกมาแล้วจะมีหูตรงนี้ครับนะครับ เป็นปากงอกันครับ แถมให้ครับแถมให้ในตู้ทุกใบอยู่แล้วครับกับสลักนะครับสลักกับแถมให้ครับ อันนี้ไงมันคือสำหรับลูกค้าที่อยากใช้ดอกเสียงแหลมเป็น หัวจรวดทวิตเตอร์ตองแปดนั่นคือกันสามารถเอามาวางได้เลยครับ ไม่ต้องใช้ปากแหลมตัวนี้ครับ เอาวางลงไปได้เลยครับแล้วก็ใส่ตะแกรงปิดหน้า เรียบร้อยได้ครับ ถ้าลูกค้าบ่เอาปากแหลมตัวนี้ ลูกค้าบางคนเขาจะใส่จรวดมาแหละเขาบ่เอาปากแหลมตัวนี้ ราคาจะลดลงอีกครับผมจะลดได้เหลือใบละ 2,300 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากได้ตู้เสียงกลางแบบ1x1ครับ เดี๋ยวผมไปเบื้องด้านหลังครับ นี่ครับผม นั่นนะทุกซอกทุกมุมครับ อันนี้ก็ด้านในของตู้ครับ ของตู้ครับ เขาจะเห็นบาร์ครับเห็นบาร์ไว้ เพื่อลบดอกครับกันดอกมาส้นครับ กันดอกมาส้นหนาใหม่ครับ ลบหนาเข้าไปครับผม ตัวนี้ใส่ดอนด้านหลังนะครับผม ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณลูกค้าหลายๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่อง น็อต อเมซอน นะครับเดี๋ยวมี อัปเดตความเคลื่อนไหวคลิปต่อไปก็ จะลงให้เบิ่งครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้ สนใจอะไรก็สั่งจองมาได้ครับซื้อ4ใบเขาจะแถม บาร์แขวนแห่งตัวหนึ่งครับแต่ว่าในส่วนของสลักนี่เขาจะแถมทุกใบอยู่แล้วครับจะแพ็คให้ใส่ในตู้ ใส่กับปากแหลมอยู่แล้วครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามครับสนใจก็สั่งจองเข้ามาเลยครับหรือ add ไลน์มาที่เบอร์โทรครับเบอร์โทรผมเลยครับ add ไลน์มาที่เบอร์โทรน็อตซาวด์นะครับ 086-223-3466 ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและก็รับชมครับผมพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ